ค่ะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวพระราหูที่จะยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าจะมีผล กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในเรื่องอะไรนะคะซึ่งดาวพระราหูเนี่ยนะคะก็จะยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะคะเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นภพกัมมะของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็จะสถิตอยู่ในภพกัมมะเป็นเวลา สิบแปด เดือนนะคะหนึ่งปีครึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้สถิตในราศีเมษซึ่งเป็นภพลาภะอยู่นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภนะคะ อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ ก็ทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็มีโอกาสที่จะมีโชคในเรื่องของการงานในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะแต่ว่า ดาวพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะพอมาอยู่ในบ้าน ของราศีเมษเนี่ยก็เป็นดาวบาปเคราะห์เช่นกันแต่เป็นภพลาภะการให้ผล ในเรื่องของโชคลาภหรืออะไรเนี่ยอาจจะให้ผลได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะจริงจะให้ผลเต็มที่แต่ว่ามี เงาของพระราหูร่วมอยู่ด้วยนะคะแต่พอวันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะดาวพระราหูก็จะโยกย้ายออกเข้าสู่ภพ กัมมะนะคะก็ จะอยู่ในภพกัมมะอีกเป็นเวลา สิบแปด เดือนนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะการงานของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะดาวเจ้าเรือนการงานเข้าสู่ภพลาภะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยดาวพฤหัสก็จะให้ผลในเรื่องของโชคลาภการที่ได้รับการสนับสนุน จากคู่ครองคนรักหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากครูบาอาจารย์หรือจากบุญวาสนาบารมีที่ตัวเองทำมานะคะส่วนดาวพระราหูที่ยกย้ายเข้าไปสู่ภพกัมมะก็จะให้ผลในเรื่องของการงานนะคะการงานการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะบางคนก็อาจจะมีงานเพิ่มขึ้นเพิ่มนะเพิ่มแน่นอนนะคะเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ย เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะพอเข้าสู่กัมมะก็งานก็จะ มีปริมาณที่มากขึ้นงานดีขึ้นนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะคะมีเงินมีงานเข้ามาโดยเฉพาะงานการต่างประเทศนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางต่างประเทศได้ด้วยอะไรแบบนี้นะคะดาวเจ้าเรือนมรณะก็เข้าสู่ภพสุภะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวใหญ่ๆเข้าไปสู่ในภพที่ดี นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะพอดาวพระราหูโยกย้ายออกไปจากดาวพฤหัสแล้วเนี่ยก็ทำให้ดาวพฤหัสสว่างไสวได้เต็มที่นะคะให้คุณได้เต็มที่ ในภพลาภะนะคะคุณอาจจะมีงานดีๆเข้ามาอาจจะมีจ็อบพิเศษเข้ามานะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือคุณอาจจะมีโชคมีลาภนะคะบางคนก็อาจจะเจอคู่ครองคนรักที่เป็นคู่แท้คู่จริงของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็จะได้ อ่าเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือในพื้นดวงชะตาของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก็ถือว่าดีโดยทีเดียวนะคะเมื่อการงานดีนะคะส่วนใหญ่ก็จะนำมาซึ่งเงินที่ดีอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ ไพ่กันบ้างนะคะว่าสิบแปดเดือนนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะจนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะดาวพระราหูจะ เข้าสู่ภพกัมมะของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะเป็นเวลาสิบแปดเดือนหรือปีครึ่งนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานที่ไพ่จะสื่อออกมานะคะ ในระยะเวลาสิบแปดเดือนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานแต่ว่าเราก็ดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะเป็นแนวทางนะคะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเรานะคะ เรามาเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน จะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งความสุขนะคะ ความอิ่มเอมใจนะคะการเงินนะคะมาในไพ่ฤาษี เงินที่เกี่ยวเอ้ยงานที่เกี่ยวข้องกับ การใช้วิชาความรู้ ศาสตร์วิชาการต่างๆนะคะครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ให้ผลดีนะคะ หมอพยาบาลหมอแพทย์พยาบาลอะไรแบบนี้ นะคะ เด็กดาบสิบไม้เท้างานดีจริงๆนะคะแปดเหรียญ เด็กเหรียญนะคะมีโอกาสนะคะที่จะ เป็นไปในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นนะคะแปดดาบ Judgment King ดาบนะคะ เก้าดาบ เก้าไม้เท้าแล้วก็สองไม้เท้านะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะช่วงดาวพฤช่วงดาวพระราหูโยกย้ายเข้าสู่ภพกัมมะซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัสเนี่ยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการงานของคุณก็น่าจะมีการขยับขยายงานนะคะมีสองไม้เท้ามี เก้าไม้เท้าสิบไม้เท้าการงานเยอะนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้วิชาความรู้ศาสตร์เฉพาะตัวต่างๆนะคะเพราะถือว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเป็นคนที่เฉลียวฉลาดในการใช้คำพูดการเจรจาและการแก้ไขปัญหาเฉพาะด้าน นะคะงานที่เป็นวิชาการต่างๆเนี่ยจะถือว่าเป็นปีทองเลยทีเดียวนะคะเป็นโอกาสที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น ทนายความไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับกฎหมายคดีความการแพทย์การรักษาต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์และศิลป์ต่างๆการใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัว นะคะเป็นโอกาสแห่งเขาเรียกว่าปีทองแห่งการงานและก็การเงินด้วยนะคะส่วนในเรื่องการเงินนะคะการเงินก็เป็นไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่แปดเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามาจากการงานนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุน นะคะด้วยดีในเรื่องของการเงินการงานด้วยนะคะการเงินถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะคือพูดก็ได้เงินนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา งานที่อะไรที่แบบ เป็นการใช้คำพูดการเจรจาการสื่อสารทุกชนิดนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนถนัด นะคะสามารถที่จะ present งานได้ดีกว่าสามารถที่จะเลือกใช้คำพูดที่ดีนะคะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ เรื่องการงานการเงิน ก็ถือว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินการงานด้วยดีนะคะคุณมักจะได้รับโอกาส นะคะดีๆใหม่ๆ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการเงินด้วยนั่นก็คือหมายถึงเรื่องของโชคลาภนะคะมีโอกาสที่จะ มีโชคมีลาภเข้ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าจากเด็กก็ได้นะคะเด็ก ใครที่ทำบุญกับเด็กกำพร้านะคะ เด็กที่ถูกทำแท้งหรืออะไรมูลนิธิเด็กต่างๆนะคะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภในช่วงเวลานี้นะคะ ในช่วงเวลาที่ดาวพระราหูโยกย้ายเนี่ยเพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย เป็นคนที่ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญเก่านะเพราะว่าดาวพฤหัสเล็งลัคนาอยู่นะคะหมายถึงว่าตามพื้นดวงชะตาตำแหน่งปัตตานิเขาเนี่ยจะเป็นดาวพฤหัสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามักจะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนอยู่เสมอนะคะ ถ้าดูในเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะก็ถึงจะมีปัญหายังไงก็ ตัดไม่ขาดนะคะก็ยัง ปัญหาก็อาจจะอยู่ที่เรื่องของความหึงหวง การเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากกว่านะคะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนี่เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ ไพ่เก้าถ้วยนี่ก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่สุขกายสบายใจแล้วก็เจ้าเสน่ห์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งนะคะเฉลียวฉลาดเพราะฉะนั้นก็ให้เราระมัดระวังอย่าเจ้าชู้จนเกินไปนะคะเพราะว่าคุณพูดอะไรใครเขาก็จะหลงไหลคุณได้ง่ายประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะ ก็ให้มันทำบุญทำกุศลหนุนดวงชะตาตัวเองนะคะ เพราะว่าบ้านกัมมะเนี่ยราศีมีนเนี่ยเขาเป็นดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเล็งลัคนาอยู่แล้วในตำแหน่งปัตตานินะคะ คือคู่ของหุ้นส่วน ชาวราศีเมถุนก็มักจะมีคนสนับสนุนที่ดีนะคะ อ่าละค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตที่ดีที่จะนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ใครที่ปรารถนาความสุขความสบายก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยเพราะการงานมาเยอะ เพราะการขยับขยายงานเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะ แต่มันก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ แล้วก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้เก็บสะสมทรัพย์ได้มากขึ้นนะคะค่ะก็สำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจจะตรวจสอบดวงชะตาโดยส่วนตัวก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ เข้ามาสอบถามอะไรรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ